สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกเซียนท้อค่ะ หรือม่อนไข่นะคะ นี่คือกิ่งพันธุ์ที่เราตอนมานะคะ เราจะมาลิใบออกแบบนี้นะคะ บางกิ่งก็เอาออกหมด บางกิ่งก็เอาออกไม่หมดนะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเลาะออกก่อนนะคะ ลิกิ่งออก ประมาณนี้นะคะ กิ่งนี้จะยาวมาก เดี๋ยวเราจะทดกิ่งนะคะ คือตัดกิ่งออก แล้วก็ ทำเป็นปลายแหลมแบบนี้ค่ะ ตัดตัดเฉือนออกนะคะ ให้เป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ นะคะ แหลมแบนๆแบบนี้นะจ๊ะ เตรียมไว้นะคะ จากนั้นมาเลื่อยค่ะ เลื่อยกิ่งออกนะคะ แล้วก็จะมาผ่าให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เป็นร่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากิ่งที่เราเฉือนไว้เมื่อกี้ค่ะ ที่เป็นปากฉลามมาเสียบใส่แบบนี้ พันด้วยเชือกฟางนะคะ นี่ จากนั้นนำไปปลูกได้ตามปกติเลยจ้ะ แต่ต้องครอบถุงนะคะ อ่า กิ่งไหนที่เราไม่ได้เสียบยอดนะคะ เราก็ปลูกตามปกติจ้ะ เนี่ยค่ะ แต่ตัวนี้เราครอบขวดไว้เพราะเราปักชำค่ะตัวนี้ ค่ะ อันนี้ก็คือปลูกตามปกตินะจ๊ะ อ่า อันนี้เสียบยอดค่ะ เลยต้องครอบถุงแบบนี้นะคะ นี่ลูกเขาจะสวยๆแบบนี้เลยจ้า แบบนี้เลยค่ะ ลองไปหามาปลูกนะคะ